JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะใช้หนังสือเล่มนี้ในการเรียนนะคะ แล้ววันนี้คุณครูพาเด็กๆออกมาเรียนรู้นอกห้องเรียน ต้อนรับบรรยากาศลมหนาวนะคะเป็นยังไงบ้างคะอากาศเย็นสบายไหมคะโอ้โหสดชื่นมากเลยนะคะแต่ อยากให้เด็กๆกลับมาเจอกับคุณครูที่โรงเรียนจังเลยค่ะมีปัญหาอะไรใครสงสัยอะไรจะได้มีการซักถามกันนะคะหวังว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราคงจะได้เจอกันนะคะ เอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เตรียมพร้อมในการเรียนเรามาเปิดหนังสือนะคะเรามาเปิดหนังสือในเรื่องของการหาผลหารในหน้า189นะคะ ต่อจากคราวที่แล้วนะคะลูก <coughs> ให้แสดงข้อนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยแสดงผลหารแล้วก็ตรวจคำตอบนะคะลองมาดูกันนะคะว่าตรวจผลหารและตรวจคำตอบเป็นอย่างไรอ่ะโจทย์เขาให้มาก็คือ 8,424 หารด้วย 324 นะคะ 8,424 หารด้วย 324 ซึ่งวิธีการก็ทำไมคะเราก็ตั้งในเรื่องของการหารยาวนะคะนำ 8,424 เป็นตัวตั้งนะคะแล้วก็หารด้วย 324 ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า 324 หาร 8 ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าค่าน้อยกว่านะคะ324 หาร 84 ได้ไหมคะก็ยังไม่ได้อีกนะคะเพราะค่าของตัวตั้งน้อยกว่าตัวหารไม่ได้ เราก็นำ เป็น 842 เรามาดูสิคะว่า 324 คูณกับอะไรแล้วได้ ไม่เกิน 842นะคะเราลองคูณด้วย 2 เพราะว่าลองเอา 2 มาคูณตัวข้างหน้า 3 2 6 ใช่ไหมลูกแต่ถ้าเกิดเป็น 3 เนี่ยมันเป็น 9 ไม่ได้ละค่าไม่ได้แล้วนะคะเราก็จะได้ค่าออกมาก็คือ 648 ใช่ไหมลูก324 คูณ 2 2 คูณ 4 เป็น 8 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 3 เป็น 6จากนั้นทำไมคะเราก็นำ เอา 842 ลบด้วยทำไมคะลบด้วย 648 นะคะ เราก็จะได้แค่ 194 ใช่ไหมคะ ผลลบที่ออกมา <coughs> ซึ่ง 324 มาหาร 194 ได้ไหมลูกไม่ได้ เพราะว่าค่าตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวหาร เราก็เลยต้องดึง 4 ลงมานะคะ พอดึง 4 ลงมาปุ๊บ เราก็มาดูอีกว่าอะไรที่คูณกันกับ 324 แล้วได้ค่าไม่เกิน 1,944 นะคะ 3 5 15 ก็ยังน้อยไปนะคะ ลองดูเอา 3 คูณ 6 ลองดูนะคะ 3 คูณ 6 ใส่ 6 ลงไปลอง 6 คูณ 2 6 คูณ 4 ได้ 24 ใส่ 4 ทดไว้ 2 6 คูณ 2 ได้ 2 ทดอีก 2 เป็น 14 6 คูณ 3 เป็น 18 ทดอีก 1 เป็น 19 เห็นไหมคะ ก็จะได้ค่าพอดี จากนั้นนำ 194 ลบกับ 194 นะคะ ก็จะได้ค่าออกมาก็คือเป็นค่า 0 แล้วลองมาตรวจคำตอบดูนะคะ ลองมาตรวจคำตอบดู วิธีการตรวจคำตอบทำไมลูก เราก็นำทำไมคะ 324 ตัวนี้เป็นสีขาวมองไม่เห็นใช่ไหมลูก ให้เป็นสีแดงนะคะ ถามว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้สีแดงก็ได้นะคะลูก แต่อันนี้ครูเป๋าอยากให้เด็กๆได้เห็น เป็น 324 นำไปคูณกับอะไรลูก 26 เพราะฉะนั้นค่าที่ได้นะคะ ค่าที่ได้ก็จะตรงตัวขึ้นมาทันทีเลย ก็คืออะไรลูก 8 4 โอ้ย 2 4 ตัวเบ้อเริ่มเลยนะคะ นั่นเราเดี๋ยวเปลี่ยนฟอนต์ภาษาก่อน ค่าก็จะได้ 8424 นะคะ 8,424 อันนี้ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เป็นการตรวจคำตอบมาดูข้อที่2นะคะ มาดูข้อที่2 3,335 หารด้วย 145 นะคะ เช่นเดียวกัน เราก็นำ 3,335 เป็นตัวตั้ง แล้วก็นำ 145 เป็นตัวหาร 145 หาร 3 ได้ไหมลูก ไม่ได้ หาร 33 ก็ยังไม่ได้ หาร 333 นะคะ หารได้แต่จะได้เท่าไหร่เราลองดูนะคะ ลองไปที่ เพราะว่าถ้าเกิดไปที่3เลยทำไมลูก 3 คูณ 4 ได้ 12 3 1 3 ไม่ได้ละเกิน เราก็จะได้แค่ 2 นะคะ เราก็จะได้ผลคูณมาแค่ 2 ก็จะได้แค่ 290 นะคะ เนี่ย 333 ลบด้วย 290 เหลือเท่าไหร่คะ ก็จะเหลือแค่เท่าไหร่ลูก 435 นะคะ ก็จะเหลือแค่43 นะคะ ค่าของเขาจะเหลือแค่ 43 145 หาร 43 ได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ หารไม่ได้เราก็ต้องดึง 5 ลงมาเป็น 435 ใช่ไหมคะ จากนั้นอะไรคูณกับ 145 แล้วได้ค่าไม่เกิน 435 นะคะ เมื่อกี้เราลองไปแล้วเราลอง3เนี่ยมันเกินใช่ไหมลูก เราก็มาดูเพราะฉะนั้นเราลองใส่ 3 ลงไปนะคะ3คูณ5ได้ 15 ใส่ 5 ทดไว้ 1 3คูณ4ได้ 12 ทดอีก 1 เป็น 13 3คูณ1ได้ 3 ทดอีก 1 เป็น 4 เพราะฉะนั้นได้ค่า 435 พอดี นำมาลบกันก็จะเหลือ 0 0 นะคะนำมาลบกันก็จะได้ 0 0 0 แป๊บหนึ่งนะลูก แล้วเราลองมาตรวจคำตอบนะคะ เราก็มาตรวจคำตอบเช่นเดิมนะคะ ทุกอย่างเราต้องมีการตรวจทานนะคะ เราต้องมีการตรวจทานเพื่อให้รู้ที่มาที่ไปนะคะ ตรวจคำตอบข้อนี้ก็คือนำ145 นะคะ 145 คูณกับเท่าไหร่คะลูก 23 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 3,335 พอดี เห็นไหมคะ คำตอบก็จะถูกต้องนะคะ <coughs> ลูกๆลองตั้งคูณได้นะคะมาดูข้อที่ 3 นะคะ มาดูข้อที่ 3 เช่นเดิมนะคะ 12,103 หารด้วย 247 นะคะ 12,103 หารด้วย 47 นะเราก็นำมาตั้ง เพราะฉะนั้น 247 หาร 1 ได้ไหม ไม่ได้ หาร 12 ได้ไหม ไม่ได้ หาร 121 ได้ไหม ก็ยังไม่ได้อีก ก็ต้องไปหารที่หลักพันเลยใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็น 247 คูณกับอะไร แล้วได้ค่าไม่เกิน 1,210 คูณกับอะไรแล้วได้ค่าไม่เกิน 1,210 เพราะฉะนั้นครูเป๋าสมมุติให้เป็น 4 นะคะครูเป๋าสมมุติให้เป็นเลข 4 เราก็นำ 4 มาคูณ 7 นะคะ 4 มาคูณ 7 ได้เท่าไหร่คะ 7 4 28 นะคะ 7 4 28 ใส่ 8 ทดไว้ 2 7 4คูณ4ได้ 16 ทดอีก 2 เป็น 18 ใส่ 8 ทดไว้ 1 4คูณ2เป็น 9 นะคะ จะได้ค่าออกมาก็คือ 988 นำมาลบกันนะคะนำ 210 มาลบ ก็จะได้เหลือค่าแค่เท่าไหร่คะ 222 นะคะ ซึ่ง 222 ทำไมคะ 247 หาร 222 ไม่ได้ เพราะว่าค่าตัวตั้งน้อยกว่า ถูกไหมคะ ก็ต้องดึง 3 ลงมานะคะ ก็จะกลายเป็น 2,223 เพราะฉะนั้น 247 คูณกับอะไร แล้วได้ค่าไม่เกิน 2,223 ในที่นี้นะคะ คุณครูให้เป็น 9 ให้เป็น 9 เลย เพราะว่า 247 ถ้าเกิดเราคูณ 10 เนี่ย เราคิดตัวเลขกลมๆ ใช่ไหมลูก มันก็จะได้ 2,470 ซึ่งมันก็จะเกิน เพราะฉะนั้นเราลองลดลงมา1 เลเวลนะคะ มันก็จะได้แค่ 9 ก็จะได้เป็น 2,223 พอดีเลยนะคะ ดังนั้นค่าเขาก็จะพอดีเลยตัวนี้ นำ2ตัวนี้มาทำอะไรคะ มาลบกัน ค่าที่ได้ออกมาก็จะเป็น 0 0 0 นะคะ 0 0 0 อ่ะ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจก็ทำไมคะ เราก็ลองนำมาตรวจคำตอบนะคะ เราก็สามารถนำมาตรวจทานได้นะคะ ตรวจคำตอบข้อนี้ก็จะเกิดจากที่ทำไมลูก 247 นะคะ คูณกับ 49 เนี่ย 247 คูณกับ 49 เพราะฉะนั้นทำไมคะ ตามหลักของคณิตศาสตร์แล้วลูกสามารถนำมาคูณกันได้ใช่ไหมคะ คำตอบก็คือ 12,000 เท่าไหร่คะ 103 ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อ่ะ เรามาดูข้อที่ 4 นะคะ เรามาดูข้อที่ 4 มีหลายข้อนะคะ ลูกมีหลายข้อ ข้อที่ 4 โจทย์บอกว่า 56,630 หารด้วย 453 เช่นเดิมนะคะ ในเมื่อ 453 เนี่ย มันหาร 5 ไม่ได้ หาร 56 ไม่ได้ เขาก็ต้องไปหารที่ 566 นะคะ ไปหารอยู่ที่หลักร้อยเลย 453 คูณกับอะไรแล้วได้ค่าไม่เกิน 566 คำตอบก็คือได้แค่ 1 พอ เพราะถ้าเกิดคูณกับ 2 ทำไมลูกมันก็จะเกินนะคะ ดังนั้น 453 คูณ 1 ผลออกมาก็คือ 453 นำมาลบนะคะ นำมาลบกับ 566 ก็จะเหลือเศษแค่ 113 ใช่ไหมลูก 113 453 หาร 113 ได้ไหมคะ ไม่ได้ก็ต้องดึง 3 ลงมาอีก 1 ตัว ต่อไปนะคะ 453 คูณกับอะไรแล้วได้ผลลัพธ์ไม่เกิน 1,133 เราก็จะได้ประมาณ2นะคะเราเอามาคูณ2คูณ3ได้6 2คูณ5ได้10ใส่0ทดไว้1 2คูณ4เป็น8ทดอีก1เป็น9เราก็จะได้อยู่ที่ 1,133 ลบด้วย906นะคะก็ยังเหลือเศษใช่ไหมลูกมาดูซิว่าเหลือเศษเท่าไหร่ จะเหลือเศษอยู่ที่227ซึ่ง453หาร227ไม่ได้ใช่ไหมคะก็ต้องดึง0ลงมานะคะจะกลายเป็น 2,270 ต่อไปเราไปดูนะคะว่า453คูณกับอะไรแล้วได้ ไม่เกิน 2,270 ในที่นี้ครูเป๋าให้เป็น5นะคะในที่นี้ครูเป๋าให้เป็น5เพราะ5คูณ4ได้20ละจะไม่เกินตัวหน้านะคะเราก็จะมาดูอ้าว มาดูนะคะคำตอบก็คือ5คูณ3ได้15ใส่5ทดไว้1นะคะ5คูณ5ได้25 25ทดอีก1เป็น26ใส่6ทดไว้2 5คูณ4ได้20ทดอีก2เป็น22เอ๊ะแต่จริงๆแล้วมันตั้ง 2,270 นี่นามันคูณกันตัวนี้มันได้แค่ 2,265 แล้วมันเหลือเศษ5ไม่ต้องตกใจนะคะเราก็มีวิธีในการทดสอบเช่นเดียวกันนะคะวิธีในการทดสอบเราก็ทำอย่างไรลูก ตรงนี้นะคะจะใช้พื้นที่เยอะนิดนึง เราก็จะนำอะไรลูก453นะคะซึ่งเราต้องใส่วงเล็บให้เขาก่อนนะคะวิธีการตรวจสอบใส่วงเล็บ453คูณกับ125นะคะแล้วก็ นำไปบวกกับเศษนะคะเราก็จะได้คำตอบนี้มานะคะคำตอบนี้ก็คือ 56,630 นะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะตัวนี้ มีใครสงสัยไหมคะเด็กๆสามารถลองคำนวณตามนะคะคุณครูไม่อยากจะบอกทุกขั้นตอนนะคะเพราะว่าถ้าลูกๆฟังคุณครูอย่างเดียวทำไมแล้วลูกไม่ได้ลองคิดตามเนี่ยเราก็จะไม่ได้ใช้สมองอย่างเต็มที่นะคะเต็มศักยภาพคุณครูอยากให้ลูกๆได้ทดลองฝึกคิดฝึกบวกเลขฝึกคูณเลขฝึกหารเลขนะคะเราจะเป็นการ ทำให้เซลล์สมองของเรามีการเจริญเติบโตนะคะแล้วมีการเคลื่อนไหวอยู่ในสมองเราก็จะสามารถคิดได้อย่างถูกต้องนะคะ มาดูข้อต่อไปนะคะมาดูหน้าต่อไป เป็นเรื่องของการหาคำตอบนะคะ เป็นเรื่องของการหาคำตอบ <coughs> โจทย์เขาบอกว่าป้อมนวดแผนโบราณคิดค่าบริการชั่วโมงละ 280 บาท ได้เงินมา 1,960 บาท ป้อมใช้เวลานวดกี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือทำไมลูกนำ 1,960 เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็นำ 280 มาเป็นตัวหาร ตืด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 นะคะ เด็กๆลองแสดงวิธีการหารนะคะลูกลงในสมุดนะคะ ดูซิว่าคำตอบได้เหมือนคุณครูไหม อันนี้คุณครูลองทำตัวอย่างคำตอบให้ดูนะคะ เด็กๆลองดูนะลูกว่าสิ่งที่เด็กคิดกับสิ่งที่ครูคิดตรงกันไหม ลองคิดนะคะ หลักการง่ายๆเลย ตัดศูนย์ตัดศูนย์ออกไปใช่ไหมลูก 28 หาร 1 ได้ไหมลูกไม่ได้ หาร 19 ได้ไหมลูกไม่ได้ ก็จะเหลือทำไมคะ 196 28 คูณกับอะไรแล้วได้ 196 ที่ลงท้ายนะคะ เอา 8 7 8 7 56 ใส่ 6 ทดไว้ 5 7 2 14 ทดอีก 5 เป็น 1 เป็น 19 เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 7 ชั่วโมงนะคะ เวลาที่เราคิดเราคิดเป็นเลขอาราบิก แต่เวลาที่เราตอบเราตอบเป็นเลขไทยนะคะ เราตอบเป็นเลขไทยครูเป๋าทำตัวตอบเป็นตัวเลขสีแดงให้เห็นนะคะ ว่าเราจะต้องตอบด้วยตัวนี้ ข้อที่ 2 ร้านค้าขายตุ๊กตาได้ 215 ตัว ได้เงินมา 27,520 บาท คำถามคือร้านค้าขายตุ๊กตาตัวละกี่บาทนะคะ โจทย์ให้มาว่าร้านค้าขายตุ๊กตาเนี่ยได้ 215 ตัว แล้วก็ได้สตางค์ได้เงินมาอยู่ 27,500 บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือขายตุ๊กตาตัวละกี่บาท เราก็ต้องนำ 27,520 เป็นตัวตั้ง แล้วก็หารด้วยจำนวนตัวคือ 215 ตัวนะคะ คำตอบก็คือได้ 128 บาทนะคะ คำตอบก็คือ 128 บาท เด็กๆลองคิดดูนะคะ ลองทำตามวิธีที่คุณครูสอนไปแล้วว่าเราคำนวณได้เท่านี้หรือไม่นะคะ ถ้าไม่ได้ เอ๊ะ มันเป็นเพราะอะไร เราตั้งผิดหรือเปล่านะคะ หรือว่า เอ๊ะ คุณครูผิดหรือเปล่า ลองดูนะคะ เรามาช่วยกันทบทวนนะคะลูก อะไรที่ผิดเราก็จะได้แก้ไขนะคะ อะไรที่ถูกแล้วเราก็จะได้บันทึกลงไปในหน่วยความจำของเรานะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้หมดชั่วโมงอีกแล้ว ทำไมชั่วโมงคณิตศาสตร์หมดไปเร็วอย่างนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่าเด็กๆคงจะสนุกกับการคิดกับการคำนวณนะคะ แล้วเดี๋ยวคาบต่อไปเรามาเจอกันในแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดเอาไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ